สวัสดีครับ มันจะเป็นค่า มีกด fluid conduction นะครับ ก็ นี่นะครับ เลข2นะครับแล้วกด ตั้งอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ 40 นะครับ จะ ประมาณนี้นะครับ ครับก็จะมาดู นี่ก็จะเป็นทางเข้า ของน้ำนะครับ แล้วก็น้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำจะเข้าไปในท่อนะครับ ก็ อากาศจะเข้าทางนี้ครับอากาศจะอยู่รอบๆท่อนะครับ copper นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของท่อนะครับท่อจะเป็น copper ครับ ส่วนตัว ด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็แอร์นะครับจะเข้าทางนี้นะครับ หรือว่าอากาศครับอากาศจะเข้าทางนี้นะครับ ก็จะออกทางนี้นะครับ ก็จะเป็นทางออกน้ำนะครับจะอยู่ทางนี้นะครับ ทางเข้าน้ำจะอยู่ทางนี้นะครับ ก็จะเข้าไปในท่อนะครับ ก็จะออกทางนู้นนะครับ โดยที่อากาศเนี่ยจะเข้าทางนี้แล้วก็ออกทางนี้นะครับ อากาศก็จะอยู่ด้านนอกรอบๆท่อนะครับโดยในท่อเนี่ยจะ มีน้ำ อยู่นะครับ น้ำก็จะเข้าทางฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ออกทางฝั่งนี้นะครับผม ในส่วนของ อันนี้นะครับก็จะเป็น นี่จะเป็น อุณหภูมิ ของอุณหภูมิและ ความดัน ของอากาศ ทางเข้านะครับ ก็สองตัวนี้ก็จะเป็น อุณหภูมิและ ความดันของอากาศทางออกนะครับ ตอนนี้นะครับ จะเป็น ความดัน และอุณหภูมิ ทางเข้านะครับตอนนี้จะเป็นความดันและอุณหภูมิทางออกนะครับผม ในส่วนเมตรนะครับเมตรก็จะตั้ง เป็นสองทั้งสองเลยนะครับ ในส่วนท่อจะเป็น copper ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นหรือว่าโครงสร้างด้านนอกจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ ส่วนเมตรนะครับเมตรเราก็จะเป็นสองทั้งสองอันเลยนะครับ เราตั้งค่าหมดแล้วนะครับ ก็จะมาดู ที่เรารันนะครับเรารันไว้ นะครับ ก็จะได้ วันนี้ นี่ครับ ที่เรารันไว้นะครับค่าจะอยู่ที่250นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราจะได้อยู่ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ